ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ รักกันนาน ก็ไม่ได้หมายความว่ารักกันดี คบกันนานแต่ไปไม่รอด มีเยอะมากมายในสังคมปัจจุบันนี้นะครับ หรือเวลาอาจไม่ใช่คำตอบในความสัมพันธ์ก็ได้ สาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ที่คบกันมายาวนานนั้น ไปกันไม่รอดก็เพราะ มีวิธีรักษาความสัมพันธ์แบบไหนบ้าง เรามาดูกันนะครับ เมื่อก่อนจะมีคำพูดที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับว่า รักง่ายหน่ายเร็ว เหมือนชี้กันว่าคนที่รักกันง่ายอาจจะเลิกกันเร็ว ส่วนคนที่รักกันนานแล้วก็มีโอกาสจะเลิกกันยากขึ้น แต่จริงๆแล้วนะครับ เวลาอาจไม่การันตีได้ว่าคบกันมานานจะแปลว่ารักกันดี หรือจะตลอดไปแบบไม่เลิกลา ปัจจัยที่ทำให้คบกันนานแต่ไปไม่รอด ดังนี้นะครับ หนึ่ง จุดอิ่มตัวในความสัมพันธ์ นักจิตวิทยากล่าวว่า ทุกๆอย่างมีจุดอิ่มตัวเสมอ รวมถึงความรัก แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคู่นะครับ จะต้องเจอจุดอิ่มตัว หรือบางคู่อาจจะใช้ระยะเวลานานมากๆ กว่าจะเดินมาถึงจุดอิ่มตัว สอง เป้าหมายชีวิตที่แตกต่าง จุดมุ่งหมายในชีวิต การให้คุณค่าในสิ่งต่างๆของแต่ละคนแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เช่น อีกคนอยากเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก แต่อีกคนอยากอยู่บ้าน มีลูก ดูแลลูกอยู่ที่บ้าน ถึงจุดหนึ่งเมื่อความต้องการไปคนละทาง ก็คงต้องเลือกเดินไปในทางที่เป็นของตัวเอง สาม ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต นี่สำคัญนะครับ นิสัยแตกต่างกัน ชี้ให้เห็นว่าชีวิตคู่ถึงแม้จะคบกันนานแล้ว เรียนรู้นิสัยกัน แต่หากความชอบ การใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน ก็ไปด้วยกันค่อนข้างยาก และไม่สามารถไปด้วยกันได้นะครับ อาจจะต้องเรียนรู้ใช้ความพยายามปรับตัว แต่สุดท้าย หากการปรับตัวนั้นทำให้อีกฝ่ายไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องสิ้นสุดลงนะครับ สี่ เรื่องของการนอกใจ ภาวะอารมณ์จากสถานการณ์นี้เป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยาก และเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด เพราะมีอีกหนึ่งคนมาอยู่ในความสัมพันธ์ ต่อให้คบกันมานานมากแค่ไหน หรือคบกันไม่นาน เรื่องนี้เป็นสาเหตุทำให้การตัดสินใจ หรือความสัมพันธ์ไขว้เขวอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนจะเลิกหรือไม่เลิกนั้น ก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคู่ ห้า สภาพแวดล้อมและฐานะทางสังคม สิ่งนี้ก็สำคัญนะครับ สำหรับคู่รักส่วนใหญ่ คนหนึ่งอาจจะทำเงินได้มากกว่าอีกคนหนึ่ง แทนที่จะมองว่าเงินทั้งหมดเป็นของเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น บางคู่คนที่หาเงินเข้ามากที่สุด อาจรู้สึกมีสิทธิ์พูดมากที่สุด นอกจากนั้นการที่มีฐานะทางสังคม หรือสภาพแวดล้อมต่างกันมาก ก็ต้องใช้พลังในการปรับตัว ปรับใจในการอยู่ร่วมกัน โดยที่ไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องอึดอัดนะครับ หก ระยะทาง ระยะทางนี้แหละครับ ที่ทำให้รู้ว่าทั้งสองคนรักกันมากหรือรักกันน้อย ปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่ระยะทาง แต่อยู่ที่ความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายที่มีต่อกันและกันนะครับ
น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำความรู้ดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาด ปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน ธรรมะสวัสดีครับ